สวัสดีค่ะ Bunny Gigi Playboy Thailand ค่ะ ก็สำหรับใครที่ติดตามผลงานจี้ก็ติดตามทั้ง IG และก็แฟนเพจแล้วนะคะจีจี้ขอบคุณมากเลยนะคะ เราจะรักกันตลอดไปนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนจีจี้นะคะ ยังไม่ได้ follow นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นเพื่อนในแฟนเพจนะคะ ฝากด้วยนะคะ ก็ follow IG bunny_gigi นะคะ ก็วันนี้อวดหุ่นสวยกันนิดนึงนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีหุ่นสวยแบบนี้นะคะ แบบจีจี้นะคะ ก็ว่ายน้ำบ่อยๆนะคะ การว่ายน้ำเป็นการ burn ไขมันได้ดีมากเลยนะคะก็จีจี้ชอบว่ายน้ำตอนเย็นๆ เพราะว่ามันอากาศมาน้ำมันเย็นดีนะคะว่ายน้ำเย็นๆแล้วมันจะ burn ไขมันได้ดีนะคะ แต่ก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ระวังจะไม่สบาย ก็วันนี้ยังไง เดี๋ยวขอตัวไปว่ายน้ำต่อแล้วนะคะ ยังไงฝากติดตามผลงาน Bunny Gigi ด้วยนะคะ ลืมนะคะ บ๊ายบาย